เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตริตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อธรรมเรื่อง คนดี10จำพวกที่บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้นั้นย้อนไปเมื่อครั้งพระมาตลีได้เคยทูลถามสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ว่าพระองค์ทรงนมัสการทิศทั้ง10ด้วยเหตุผลอันใด เนื่องด้วยพระมาตลีนั้น เห็นเมื่อครั้งสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้ง10ในครั้งนั้น สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าจึงตรัสบอกแก่พระมาตลีว่า ดูก่อนมาตลี เรานมัสการซึ่งคนทั้ง10จำพวก คือ 1. คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ท่านผู้มีศีลมีธรรม 2. คนที่รักษาความสุจริตทั้ง3คือกายสุจริต วาจาสุจริต และใจสุจริต 3. คนที่มีความเคารพแก่มารดา 4. คนที่มีความเคารพแก่บิดา 5. คนที่ถึงไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่เคารพบูชา 6. คนที่รักษาศีล5ศีล8อยู่เป็นนิจ 7. คนที่ได้ทำกุศลแล้ว อุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต 8. คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม 9. คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาคณาญาติด้วยความเมตตากรุณา 10. หญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ประมาท คนทั้ง10จำพวกนี้มีคุณค่ามากทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ก็มีความเกษมสันหันษาจึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาเจ้าทั้งปวงพระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น ด้วยเหตุดังนี้จำเดิมแต่วันนั้นมาเทพยดาเจ้าทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พรแก่คนทั้ง10จำพวกนี้ มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับหากเรามีคุณธรรมในทั้ง10ข้อข้างต้นนี้ ก็ย่อมที่จะได้รับการปกปักรักษาอวยพรอวยชัยจากเหล่าเทพยดาเจ้าทั้งปวงครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำเอาคุณธรรมที่มีในบุคคลทั้ง10จำพวกนี้ไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสม กับหลักในการดำเนินชีวิตของตนก็ย่อมจะเกิดประโยชน์แน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยกับหัวข้อเรื่องของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ที่ผมจะนำมาฝากอีกเช่นเคย กับหัวข้อเรื่องที่ว่า ช่วงชีวิตที่ตกต่ำถึงขีดสุด คุณจะได้พบกับคน4คนนี้ ท่านผู้ฟังครับบุคคล4ประเภทนี้นั้น จะวนเวียนเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเรื่อยๆ เพียงแค่ว่าในเวลาไหนที่เราจะมองเห็นเขาเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต คุณจะได้พบเจอกับบุคคล4ประเภทนี้ 1. คนที่ช่วยคุณโดยไม่คิด 2. คนที่ไม่คิดจะช่วยคุณ 3. คนที่อยู่เคียงข้างคุณ 4. คนที่จากคุณไป ท่านผู้ฟังครับ หากไม่มัวมานั่งโทษตัวเองและโทษแต่คนอื่น พิจารณาให้เห็นว่า ทุกๆอย่างในชีวิตย่อมไม่เที่ยง ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกๆอย่างย่อมแปรเปลี่ยนเรื่องแย่ๆในชีวิต จะสอนให้เราได้คิดว่า ใครที่ทำให้เราเสียใจร้องไห้ ใครกันที่รักและจริงใจกับเรา ใครกันที่พร้อมจะปล่อยมือและทิ้งเราไปทันที ใครกันที่พร้อมจะเคียงข้างเราในวันที่ไม่เหลือใคร ใครกันพร้อมจะออกห่างยามที่เราอยากได้ความช่วยเหลือ ใครกันพร้อมจะเข้าใจเราและยืนเคียงข้างเรา ใครกันที่อคติแรงจนไม่ฟังเสียงใคร ใครเป็นกลางใครหูเบา ใครพร้อมเผชิญหน้าใครพร้อมจะทำร้ายเราลับหลัง ไม่เจ็บไม่ทุกข์เราจะมองคนทั้งสี่แบบนี้ไม่ออกหรอก ยามมีสุขเราแยกแยะคนไม่เป็นเพราะทุกคนดีหมด พอลองทุกข์หนักดูเราจะได้เห็นน้ำใจของคนที่จะตัดสินใจแทนเราว่า คนไหนควรคบ คนไหนควรถอยห่าง คนไหนควรตัดทิ้ง คนไหนควรทดแทนบุญคุณ ท่านผู้ฟังครับ ในทางพระพุทธศาสนานั้น การที่เราประสบพบเจอกับบุคคลต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรา หรือแม้เป็นการประสบพบเจอกันในเวลาชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วครู่ ในทางพระพุทธศาสนานั้น เชื่อว่าการเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญ คนที่มีกรรมต่อกันจะเดินมาเจอกัน ไม่เพราะกรรมเขาที่มีต่อคุณ ก็กรรมคุณที่มีต่อเขา จึงได้มาเจอกัน และกรรมนั้นจะพาคนทั้งสองมาเจอกัน ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และเมื่อหมดกรรมถึงไม่อยากจากก็จำเป็นต้องจาก สิ่งใดที่เราทำมาไม่อยากเจอก็ต้องเจอ สิ่งใดที่เราไม่ได้ทำมา ไม่อยากจากก็ต้องจาก นี่แหละครับท่านผู้ฟังที่เรียกว่ากรรม ดังนั้นการที่เราโดนกระทำจากคนอื่น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นผลของกรรมที่เราทำมาก่อน แต่เราก็คงพิสูจน์ไม่ได้ว่าอดีตเราเคยทำมาจริงหรือ ดังนั้นแล้วเราควรคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริง ดังนั้นเราไม่อยากที่จะสร้างกรรมกับเขาต่อ ไม่อยากให้เขามาทำร้ายอีก เราจึงหัดที่จะให้อภัย ปล่อยเขาออกจากใจ เลิกสร้างกรรมต่อกัน ส่วนตัวเขาจะสำนึกหรือไม่ ให้คิดซะว่า เราให้อภัย เราได้บุญ เราได้เลิกยุ่งเกี่ยวต่อกัน ส่วนเขาก็คงจะได้รับกรรมที่เขาทำ โดยที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรรมนั้น ดังคำที่ว่าบุญใครกรรมมันนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่าความบังเอิญไม่มีจริง เพราะทุกสิ่งล้วนต้องมีที่มาที่ไป นั่นก็คือตัวกรรมที่นำพามา แต่เมื่อพามาเจอกันแล้ว หลังจากนั้นคือตัวเราเองเป็นคนกำหนด จะกำหนดให้ดีก็ร่วมกันทำดี จะกำหนดให้แย่ก็ทำร้ายซึ่งกันและกัน สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เราเป็นผู้เลือกที่จะตัดสินใจเองนะครับ การพบกันในปัจจุบันคือผลกรรมในอดีต แต่ชีวิตจะเป็นเช่นไรในอนาคต คือผลกรรมที่เราจะทำในวันนี้ ก็ฝากให้ท่านผู้ฟังนำไปคิดพิจารณาไตร่ตรองดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตของท่านผู้ฟังนะครับ มาถึงท้ายที่สุดนี้ กระผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญงอกงามในชีวิตหน้าที่การงาน ขอท่านผู้ฟังผู้มีใจใฝ่ในศีลในธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป จงมีความเจริญงอกงามในอริยญายธรรม และขอความสงบเยือกเย็นในจิตในใจ ตลอดถึงความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับความขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ